ครับผมสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพบกัน กับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อี พี นี้สิมาเว้ามาจาในเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดหรือไม่ได้คาดคิดมาก่อน เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ เจ้านางน้อยปลอดฝน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไผเชื่อบ่เชื่อกะ แล้วแต่เด้อครับเด้อ ความคิดไผความคิดมัน เว้าตามแบบฉบับของผมเด้อครับ เมื่อคืนนี้ หลังจากที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแสดงเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ไปได้สักพัก ว่ากันจังซั่น ฝนห่าใหญ่ ได้กระหน่ำลงมา จนได้ได้หยุดทำการแสดง ที่ บ้านกุดประทาย ตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี น้ำตกเจิงนองจนอึ่งออกพุ่นละว่าซั่น มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า บางทีบางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่า เบื้องบน ต้องการให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แสดง ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่ง ได้ผ่อนคลาย สากอน ค่อยหล่นลงมา อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นห้วงเวลาของธรรมชาติ แม่นบ่ล่ะครับ ว่าพายุฝนมันจะเข้าณเวลาใด มันเป็นการคาดเดามันเป็นการคาดคะเน ทางด้าน วิทยาศาสตร์ ที่เราได้เห็นว่า สิมีแอปโหลดเพื่อดูเรดาร์ของฝน ในแต่ละหม่องแต่ละแห่ง แต่ในส่วนลึกๆนั่นก็คือ ฝน ตก เมื่อยามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งออกแสดงแต่ละครั้งแต่ละที มีน้อยมาก ที่จะตกถล่มจนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเล่นไม่ได้ ช่วงขณะที่กำลังจะขึ้นแสดง ตั้งแต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งติด ขึ้นมาเนี่ยมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันสิมีช่วงหยุดทำการแสดงก็เพราะว่า ตอนอื่นๆไม่ใช่ตอนที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งน่ะ ขึ้นแสดง ในแต่ละครั้งแต่ละที ว่าง่ายๆฝนตกแห้งแต่ช่วง อื่นว่าซั่นเถาะ บ่ได้แห้งตอนช่วงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทำการแสดง ถึงแม้ว่า แห้งณขณะที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทำการแสดงอยู่นั้น สังเกตเบิ่งว่าผู้คนกะยังบ่ลุกหนียังบ่จางหาย กะสิมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ไปแสดงอยู่แถวทางสมุทรปราการอยู่แถวตลาด ช่วงที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งออก ทำการแสดงฝนก็กระหน่ำลงมา กระเติบหนึ่งอยู่ดอกผู้คนก็ยังบ่หนี มีการกางห่ม เบิ่งจนจบ มันเป็นเรื่องที่ เกินความคาดคิด ถ้าเว้า ในเรื่องของ ความเชื่อ มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ เพราะสำหรับในโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเองนั้น หนึ่งวันพันกว่าเรื่องราว แต่ละมือแต่ละเว้น มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี ได้จดจำ ในแต่ละวันนั้นๆ จะมีเรื่องจะมีประเด็น เฮ็ดให้เฮาต้องมาจับจ้องเฮ็ดให้คนต้องมาพูด ถึงเรื่องราว ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อวานเป็นอันดับแรกที่เมื่อคืนแม่นว่าพี่น้อง ที่คนพูดกันมาก นั่นก็คือเรื่อง เรื่องมาลัยล้าน ปิดฤดูกาลแต่ นี่ก็เป็นสิ่งที่ น่าเหลือเหลือเชื่ออีก แม่นหยัง คนมากมาย ที่อยู่ต่างถิ่นอยู่ต่างที่ มีอายุต่างวัยกันมีสถานการณ์หรือสถานะต่างกัน แม่นหยังจังมาฮักจังมาหอม แม่นหยังจังทุ่มเท เอาเงิน มาให้ศิลปินคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน ไม่ใช่สายเลือดของตัวเอง เงินเป็นล้าน ถ้าเทียบกับหมู่เฮาเจ้าข่อยอย่างไอ้แอดเองแอดมินเองนี่ก็หาบ่ได้พี่น้องแม่นบ่ล่ะครับเงินเป็นล้านเลยโอนมาให้คนหนึ่งคนเดียวหนึ่งล้านคนมีหัวใจดวงเดียวกันมีความหักมีความแพงให้กับคนคนเดียวกันมันเป็นสิ่งที่เกินคาดเดานี่ล่ะสิ่งที่น่าเหลือเชื่อร้อยวันพันกว่าเรื่องเกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลายๆคนไม่เคยสัมผัสหรือบางคนไม่เปิดใจที่จะยอมรับในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบางคนต่อต้านบางคนคอมเมนต์มาในด้านลบๆก็มีเพราะเพราะความคิดของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจุดมุ่งหมายของเขาอาจสิว่าเอาเงินมาให้ทำไมศิลปินจังสั่นจังสี่เขาทำอะไรให้จังสั่นจังสี่นั่นบ่ล่ะนั่นมันความคิดของเขาแต่ความคิดของคนที่มีความรักมีความแพงมีความศรัทธาในโตอีหลาน้อยเองพร้อมที่จะซัพพอร์ตพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะให้ความอบอุ่นแก่ศิลปินคนที่เรารักอีพี่นี่ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในเรื่องความเชื่อในโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่เข้ามาแยงสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนสบายดีครับผม